หนาวหนาวมากเลยอ่ะ หนาวมากเลย หนาวมากเลยหนาวมากเลยแม่
กดติดตามช่องครูตาลอนุบาลมีใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ที่เปิดใหม่ใกล้ๆกับบ้านเราเลยนะครับมีใจคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูว่ามีอาหารอะไรบ้างและมีกิจกรรมอะไรสำหรับเด็กๆอย่างเราสองคนบ้าง
ใช่ แต่ว่าไม่ต้องเล่นนะ
เรา อยากเล่นเหมือนกันนะ
เราเข้ามาแล้วน่าสวยมาก
นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ต้องไปตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
อยากไปเอง
นะครับจุดนี้นะครับเป็นการซื้อคูปองนะครับ ต่ำกว่าหนึ่งร้อย แล้วฟรีมาให้คนนี้ อ่าสองคนครับ
แจ็คกี้
ครับผมมาทางนี้แล้วเร็ว เร็ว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 ขอบมือแล้วขอบมือ นี่ตรงนี้ ส่วนต่างได้ใช่ไหมครับ มีใจนมชมพูใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ตัวรสชาติไอศครีมมันมีเป็นนมกับมัทฉะรับเป็น two-tone เลยไหม
จะคนญี่ปุ่นตรงนี้ครับ คือเฮ้ย เฮ้ยอะไรพ่อเฮ้ย
มันเป็นต้นไม้
มองกัน
ป่า
อ่าเป็นเดี๋ยวให้เป็นแบงค์ยี่สิบก็ได้
เอาไปมันยี่สิบได้เหมือนกันนะได้ แลกไปร้อยหนึ่งเนาะ อ่า
ให้เป็นแบงค์ยี่สิบไปก่อน
ครับครับครับ ตอนนี้เราโดนลูกทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใจ ไปเดิน อยากสายไหมกันแล้ว
ไม่ใช่ ใช่ใช่
อันไหนที่มันหกสิบบาทมีใจดูก่อนนะอย่ากดมั่วนะ สองสี่หก แปดสิบเอาเลือกอันแปดสิบบาทดีกว่านะครับได้มียี่สิบบาทไว้หยอดกระปุกที่บ้านโอเคไหมมีใจครับ จากนั้นเราก็เลือกที่มีใจอย่าพึ่งนะครับกดนี้ก่อน แปดสิบบาทจากนั้นก็ สอง
ให้ใจใส่ให้ใจใส่
เอาเร็วช่วยพ่อ สี่ ตอนนี้ช้าๆเดี๋ยวแบงค์ยับ หก ป้าเห็นไหม หก แปด โอเคมายืนรอที่ตู้ แปดสิบบาทเรียบร้อย โอเคพ่อนี่คุณลุงบอกว่าโอ้โหสวัสดีครับผมจะเอาแท่งลงมาให้คุณแล้วจากนั้นผมจะปล่อยน้ำตาลขึ้นมา ปล่อยน้ำตาลมาแล้วก็ม้วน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 โอ้ มันยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ โอ้โห มีใจจะได้กินสายไหมแสนอร่อยแล้ว
มันจะใหญ่
มันจะใหญ่แค่ไหนครับลองทำมือสิ ว้ายโดนเพาะเลย จากนั้นข้างบนเกิดอะไรขึ้นมีใจข้างบนมีอะไรแล้วโอ้ยหมุนเร็วขึ้นว้ายเดินกรีดด้วย เอาให้เล็กลงเล็กลง จากนั้น เออเออ วันนี้จะได้กินไหมครับคุณลุง คุณลุงคุณลุงครับ รู้สึก อยากจะไม่ใจอยากขึ้นแล้ว โอ้ไม่ใจ ว้าย อ๋อยังไม่เสร็จเหรอ
ไม่ใช่เสร็จแล้ว ว้าว
มาเร็วหลบใต้หลังคาเร็วมีใจเร็ว เดี๋ยวมันโดนสายไหมมาเร็วมาเร็วมานี่มีใจเดี๋ยวมันโดนสายไหมเดี๋ยวมันโดนสายไหมแล้วกินไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันโดนสายไหมว้ายเห็นไหม โอ้ หิมะเต็มหัวเลย
หิมะเต็มหัวเลย มีใจหิมะเต็มหัวเลยลูก
เออ พ่อฝากไว้หน่อย We wish you
หมดสายไหมมันโดนเลยนู่น กระโดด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  เร็วกระโดด กระโดด
พ่อมีอะไร
สูอาบน้ำ
พ่อ
หิมะไง
เออ
อุ้ยวาง ตอนนี้เลยมีใจ มีใจมาอีกแล้วโอ้ย อย่างนี้ไม่ใจเนอะ
นุ่มนุ่ม พ่อ พ่อ
ใจมารอตรงนี้กันดีกว่า มีใจนี่ไงที่เมืองคองดี้เงยหน้าขึ้นไปดูสิมีใจ เงยหน้าขึ้นไปดูสิหิมะตกอยู่ มีใจเงยหน้าไปดูสิที่เมืองคองดี้หิมะตกแล้ว
Wow.
เฮ้ยแม่นันหัวขาวหมดแล้วหมุนหมุน โอ้ โอ้ let it go let it go เอลซ่าใช่ไหมเนี่ย เป็นเรื่องประยุทธ์บ้านด้วยกันไหม
พิซซ่า วิช
หนาวมากเลยอ่ะ หนาวมากเลย หนาวมากเลยหนาวมากเลยแม่ หนาวไม่ไหวแล้วไปหาที่ผิงไฟกันดีกว่า ไม่ใจไม่ไหวแล้ว
ไหว
ดูสิดูพ่อดิ หนาว ไม่นะไม่ไหวแล้วหนาวมากเลย วันนี้หิมะแรงมากแม่ มันมันอาจจะสนุกกว่าสวยงามกว่าเมืองไทยนะฮะแต่ว่าหนาวเกินไปนะครับขออนุญาตกลับเมืองไทยก่อนนะครับวันนี้
มันไม่
ไม่ใช่ของดีหนาวไหม ไม่หนาว มันเป็นสถานที่เที่ยวที่ไกลบ้านมากๆด้วยนะครับ ไกลบ้านมากนะขับรถมาไม่ถึงสามนาทีอะ พี่ใจ มาเล่นพายุหิมะด้วยกันไหม Let it go Let it go มาดูเลยครับมาดูเลยครับมีเด็กขยันนะครับนั่งทำความสะอาดเพราะว่ากลัวว่าหิมะจะท่วมตู้โทรศัพท์นะครับ โอ้โห
ดูก้อน
ถ้าเกิดเราไม่เอาออกมาจะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
แข็ง
แข็งเลยเหรอครับ และตู้โทรศัพท์ก็ใช้การไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ตอนนี้หิมะตกแรงขึ้นเรื่อยๆดูสิครับมีใจ ข้างนอกดูสิครับ หิมะเข้าไปอยู่ในกางเกงบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ การมาเที่ยวเกียวโตชิคาเฟ่ของน้องมีใจนะครับก็สนุกไหมครับ
เดี๋ยวก่อนไปขุดหิมะ
อะไรนะครับเดี๋ยวนะ
ไปขุดหิมะ
บ๊ายบายครับผมงั้นวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปเลยขุดหิมะก่อน